เรียนผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน ในวันนี้เรามาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเราเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มา แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เราต้องเปิดการเรียนการสอนแบบสลับกลุ่มกันมาเรียน ซึ่งเราเรียกว่าออนไซต์แบบครึ่งห้อง จะมีนักเรียนที่เรียนปกติอยู่ในโรงเรียน และอีกครึ่งหนึ่งเรียน ด้วยใบงานหรือว่าการสั่งการ on demand หรือว่า on hand จากครูของเราที่บ้าน ซึ่งเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และจนมาถึงวันนี้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมา เราก็เรียนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทุกคนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน โดยมีคุณครูสอนออนไลน์ทุกๆคาบทุกๆชั่วโมง ด้วยสถานการณ์ที่รุนแรงของจังหวัดเชียงใหม่ และของประเทศไทยอย่างที่ท่านได้รับทราบ ทำให้ มีคำสั่งให้โรงเรียนงดจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในโรงเรียน และด้วยสถานการณ์ที่ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นะ โรงเรียนคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน เราจึงได้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ดังกล่าว ถึงแม้ว่าการเรียนการสอนของนักเรียนจะไม่มาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ แต่ทางโรงเรียนก็ได้มีการประชุมและประเมินสถานการณ์ต่างๆ เป็นรายวัน เพื่อปรับแนวทางการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ให้นักเรียนได้รับประโยชน์ จากการเรียนการสอนในสถานการณ์ของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นี้ให้มากที่สุด ในวันนี้โรงเรียนมีเรื่องสำคัญสำคัญที่จะแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบ ในเรื่องหลักๆ ดังต่อไปนี้คือ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนมีการเรียนอยู่ที่บ้านแบบ Learn from Home ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทราบมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม และจากคำ คำสั่งของโรงเรียนก็จะประกาศไปถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ให้ทุกคนเรียนด้วยระบบออนไลน์ในรายวิชาต่างๆ ซึ่งเป็นการผสมผสานการจัดการเรียนการสอน โดยวิธีการทำแบบฝึกหัดแบบ on hand การเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ on demand อย่างเช่น Google Classroom เป็นต้น และในบางวิชาในบางคาบเรียน ครูผู้สอนก็อาจจะได้มอบหมายงานให้นักเรียนทำในใบงาน หรือแบบฝึกหัดต่างๆ โดยที่อาจจะไม่ได้มีการออนไลน์สำหรับการวัดผลและประเมินผลเหมือนปกตินะคะ ในส่วนที่ นักเรียนจัดการเรียนการสอนนะคะ กับร่วมกับครูในแบบออนไลน์นี้นะคะ การวัดผลต่างๆ มันก็จะปรับเปลี่ยนไป ตามสถานการณ์ คือเราไม่สามารถนำนักเรียนมาสอบที่โรงเรียนได้ กอบกับ นโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่าน ตรีนุชเทียนทอง ให้โรงเรียนปรับแผนการสอน ลดภาระนักเรียนเครียด ลดเวลาเรียนทุกรูปแบบ ให้นักเรียนเรียนรู้สิ่งที่ต้องรู้เท่านั้น และให้นักเรียน ไปใช้ทักษะชีวิตอยู่กับครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ โรงเรียนขอปรับ เปลี่ยน ช่วงเวลาของการเรียนของนักเรียน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โดยปรับลดเวลาเรียนให้เหลือคาบละ สี่สิบ นาที และให้นักเรียนได้พัก ยี่สิบ นาที ในช่วงเช้าระหว่างคาบเรียนที่ สอง และ สาม และในช่วงบ่ายระหว่างคาบเรียนที่ เจ็ด และคาบเรียนที่ แปด รวมถึงให้มีการพักรับประทานอาหารกลางวัน หกสิบ นาที ในระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ นาที จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบ นาที เพื่อเพิ่มเวลาให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย โดยเฉพาะในในเรื่องของการพักสายตา จากจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ และทำให้นักเรียนไม่เครียดเกินไปกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ส่วนในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ เป็นช่วงวันสำคัญทางศาสนา คือวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา และวันเฉลิมพระชนมพรรษา กอบกับปฏิทินของโรงเรียนในช่วงการสอบวัดผลระหว่างภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนจะให้นักเรียนได้พักจากการเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนได้เคลียร์ชิ้นงานทั้งเก่าและชิ้นงานใหม่ ให้เรียบร้อย เพื่อจะส่งให้กับครูประกอบการวัดผลการเรียน โรงเรียนจึงหยุดให้นักเรียนพักการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้ทำงานอยู่ที่บ้าน รวมทั้งใช้ช่วงเวลาวันหยุดนักขัตฤกษ์นี้กับครอบครัวได้เรียนรู้ทักษะชีวิตต่างๆ ในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษาในระหว่างที่นักเรียนได้เรียนออนไลน์อยู่บ้าน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการโฮมรูมออนไลน์ มีการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะ แล้วก็ในส่วนของการโฮมรูมออนไลน์นั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงทุกวันก่อนเข้าเรียน เหมือนกับช่วยผู้ปกครอง เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะเข้าเรียนในคาบเรียนที่หนึ่งของแต่ละวัน คือโฮมรูมในช่วงเวลาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มาโรงเรียน ทางเราก็จะพยายามให้คุณครูที่ปรึกษาได้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยใช้ อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆนี่แหละ ที่จะให้นักเรียนได้พบปะพูดคุยเป็นการ ผ่อนคลายและเป็นการรีแลกซ์ให้กับนักเรียนได้พูดคุยกับคุณครูที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน อาจจะนำความรู้ต่างๆให้นักเรียนได้รับทราบ หรือ สะท้อน สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นักเรียนได้เรียนออนไลน์ ให้กับคุณครูที่ปรึกษาได้รับทราบ เพื่อที่ทางเราจะได้นำนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นข้อคิดที่จะพัฒนาในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและคำต่างๆของนักเรียนมาปรับรูปแบบ ในช่วงการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ ที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะคะ เรื่องที่สามก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน นะคะ ถ้าเราดูตามประกาศของ จังหวัดเชียงใหม่ นะคะ เขาก็จะให้เราเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วโรงเรียนจะเปิดทำการ ออนไซต์ปกติ ในวันที่ สอง สิงหาคม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นกับ สถานการณ์นะคะ เราต้องติดตามสถานการณ์เป็นรายวัน ถ้า ถ้าเราสามารถมาเรียนได้ ก็โรงเรียนก็พร้อม เพราะช่วงเวลาที่นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่บ้าน โรงเรียนซึ่งหมายรวมถึงผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักการ พนักงานบริการ ทุกๆคนนะคะ ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องความสะอาดภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ ทุกส่วนภายในโรงเรียน ได้รับการฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อ ยาฉีดพ่นการไล่ยุงลาย ซึ่งอาจเป็นพาหะของการ นำเชื้อไข้เลือดออกนะคะ มีการซ่อมแซมอาคารเรียนห้องเรียนต่างๆที่ชำรุดนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากให้ท่านผู้ปกครองมั่นใจว่าโรงเรียนเรามีมาตรการ ทั้งป้องกันป้องปราม แล้วก็เตรียมการทุกอย่างที่จะสร้างความปลอดภัย ให้กับลูกหลานของท่านที่มาเรียนที่โรงเรียน และในทุกวันตอนนี้นะคะ ในเวลาราชการนะคะ ฝ่ายบริหารซึ่งประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน และก็คณะครูบุคลากรบางส่วนนะคะ ก็มาทำงานที่โรงเรียนเพื่อให้บริการกับผู้มาติดต่อราชการ ในส่วนของ อาคารสถานที่ พนักงานบริการ พนักงานทำสวนของเราก็มาทำหน้าที่ทุกวันนะคะ และในทุกๆวันนั้นเราจะมีบุคลากรที่คอยดูแลนะคะสถานที่ของโรงเรียนเรา แล้วก็คอยให้บริการกับผู้ที่มาติดต่ออย่างสม่ำเสมอ ในวันหยุดราชการก็เช่นกัน ก็มีครูเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ ท้ายนี้ทางโรงเรียนสันกำแพงขอฝากท่านผู้ปกครอง ท่านได้ช่วยดูแลกำชับให้นักเรียน ซึ่งเป็นลูกๆของเรานะคะ ว่าให้ตระหนักถึงภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ว่าขอให้นักเรียนอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่ออกอาจากภูมิลำเนาที่พักอาศัยไปต่างจังหวัด หรือไปในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ที่จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายนี้นะคะ ในทางในส่วนของโรงเรียนนี้ก็ตั้งใจอยากให้นักเรียนเนี่ยได้กลับมาเรียนตามปกติเหมือนกับทางจังหวัดได้ประกาศว่า สอง สิงหาคมให้มาเรียนที่โรงเรียน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ได้ดูประกาศของทางจังหวัดและก็ของทางโรงเรียนเราด้วยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนตามปกติได้หรือยังนะคะ ซึ่งอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับทางผู้ปกครองว่าโรงเรียนเรามีมาตรการต่างๆ ทั้งมาตรการในการป้องกันป้องปราม และในการเตรียมพร้อมถ้าเกิดสถานการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น เรายึดหลักเน้นความปลอดภัยของลูกๆนักเรียนเราเป็นสำคัญมาลำดับต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านได้เชื่อมั่นนะคะ เราจะทำดีที่สุดเพื่อให้นักเรียนของเราได้ปลอดภัยและคุณครูบุคลากรตลอดจนผู้ปกครองที่มาติดต่ออาราชการกับทางโรงเรียนเราก็เช่นกัน เรามีมาตรการตั้งแต่ตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนจนถึงภายในโรงเรียนนะคะ อย่างไรก็ดีในช่วงที่นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ โรงเรียนเราคำนึงถึงสิ่งที่ท่านผู้ปกครองต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้น ท่านต้องเหนื่อยขึ้น ท่านต้องเสียสละเวลาในการดูแลให้นักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะผลักภาระให้ใครแล้วนะคะ เราซึ่งหมายถึงโรงเรียนและทางบ้านก็คือทางผู้ปกครองคงจะต้องประสานความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ลูกๆของเราเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on hand on demand นะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนว่าถึงแม้โรงเรียนเราจะ หยุดไม่ให้นักเรียนมาโรงเรียน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการหยุดเรียน เราสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามสถานการณ์ช่วงนี้ และเชื่อมั่นว่า ลูกๆของเราทุกคนจะได้เรียนตามหลักสูตรจากคณะครูของเราทุกคนแน่นอนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ปกครองคงจะเข้าใจนะคะ ถึง สถานการณ์ ที่เราต้อง รับมือกับโรคร้ายนี้ด้วยกันนะคะ ก็อยากจะขอให้พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ที่จะผ่านวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ให้ได้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางผู้ปกครองจะเข้าใจ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนช่วงนี้ของโรงเรียนนะคะ และหากมีสิ่งใดที่จะเพิ่มเติมจากนี้ ขอโรงเรียนจะแจ้งให้ท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไป หรือท่านจะ ดูสื่อของการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเพจของโรงเรียน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน หรือจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียน ก็ขอให้ท่านได้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจะชี้แจงไปทางนั้น ในวันนี้ก็ขอพบปะเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และก็สวัสดีทุกท่านค่ะ